กำลังทาหมูเนาะพี่น้องไปกำลังจะไปเฮ็ดเวียกนะ ทาหมูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อาอาบน้ำพี่น้องแต่เมื่อคืนยังบ่ได้อาบเลยอาบแต่เช้าพี่น้อง ทาหมูเขายังกินข้าวบ่พี่น้อง ซูมให้เบิ่งก่อน นั่นแหละพี่น้อง เรากำลังกินข้าวเมื่อยเลยพี่น้องนอนพักก่อนนะพี่น้อง ถ้าเรามาก่อนจึงย่างไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง เอ้ย กินข้าวแต่เช้านี่พี่น้องกินข้าวจะไปเวียกบ่แซ่บเลยกินข้าวแต่เช้ากินข้าว ก็ไม่ใช่กันดี จักรถมาจักรถบ่ได้มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเวียก ทาหมูนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยกันให้มันไปเจอกันเนาะ เดี๋ยวสะสมสะสมคลิปเอาพี่น้อง ทำโอ้ไม่ได้เออรถสิมาพี่น้อง อืมพี่น้องไปไป หมู่มาครับพี่น้องก็ไปเลย พี่น้องนี่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้องญี่ปุ่นแล้วพี่น้อง แต่นี่ยังบ่ฮอดงานนะพี่น้อง ที่น้ำใจสิเก่าเฮ็ดพี่น้อง ก็เลยถ่ายนี่ก็พี่น้องถ่าหมู่หมู่เพื่อนๆกันเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่เพิ่นก่อนพี่น้อง ทางพุ่นแหละนี่แหละโรงงานมันต้น เอ้ยพี่น้อง เราชิตาลีกับเช้าได้ไปสั่น
สบายดีเนาะทุกคน วันนี้มาพ่อคอยครับ
นี่เนาะ เบิ่ง นี่แหละน้ำใจสิแบกนะพี่น้อง